และทันใดนั้นเองขูลูก็อดหักห้ามใจตัวเองไม่ได้
มื้อนี้ ไอ้ ไปบ่ไหวอีหลี
คุณรู้ทำอะไรเนี่ยคุณรู้
ไปบ่ไหวอีหลี
เฮ้ยไม่ได้นะไม่ได้
ไฟก็ได้ดับลง
ไม่ได้นะ
หอมอีหลีวะ
ในรุ่งเช้าของอีกวัน แม่ของนางอ้วและน้องสาว ก็ได้เดินทางมาจากการเล่นไพ่
ชิบหายแล้วบ้านนี้
โอ้ยมันเป็นจังไดกับบ้านซ่านกูนี่มันคือหกคือแปดคือเขาขัดของละขัดของแนวใดขัดของขัดของแนวใดถือตั้งใจพี่อยากเฉลยมันงานนี่หนาบังเลยก็ได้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 
ไปมาล่ะ ครูลูกครูลูก ครูลูก
แม่
เอ้า อีสีบัก
คอยดีละ แม่ เฮ้ยมาจากไหนเจ้าเย็นดี
ครูลูกตื่น
ฮะ
มึงมายืนอย่างหน้าบ้านกูอีสีหมอก
โอ้ยขอเอาไปซ่อมไปขอคิดหอดจะไหนเสียไป3 มือขอว่ามันจะขึ้นอืดแล้ว
ครูลูกแม่เขามาน้องลาตื่นตื่นน้องลา
บ่แม่นหยังดอกกู เสียหลายมึงเสียหลาย
หมานมาคุณแม่
เสียไพ่อีสีหมอก
อุ้ยมาไม่มวยแม่จะอยากกินน้ำบ่
โอ้ยกูกับรุ่นคักรุ่นเนี้ย
เออ
คนละเครื่องกูกับบ่ได้ผู้ชนะกูกับบ่ถึง
อุ้ย
บ่ได้